ละ มื้อละพันก็โอเคแล้วเนาะ อ่างานเฮา ของบริษัทจนค่อยว่าจะเฮ็ดเป็นงานงานงาน สีมัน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 มัน มา มา สวัสดีค่ะสวัสดี แล้วเขาใส่แว่นตาเขาบ่เห็นเด้ โอ้ สีมันสีมันจ้าสีมันจ้า ไม่ได้ยินอะไรนะเสียงดัง บ่ได้ถ่ายทอดสด มื้อนี้ก็เลย โอกาส สีมันค่ะมันสีมัน <laughs> ลำมันอีเหลืองนี่นี่ ปุ๋ยเฮามันงามปุ๋ยมันดีลำมันก็เลยงาม สิได้ขายขายหมู่เบิดเจ้าของก็สิบ่ได้ปลูกเนาะ เพราะปีนี้สิปลูกเพิ่มหลายไร่อยู่ ปีนี้สิปลูกเพิ่มหลาย แต่ว่า อันนั้นน่ะ อ่า สิว่าจั่งใดล่ะ มักสมหม้อนั่นมักสมหม้อดีนาทีทองว่าซั่นต่อไป <laughs> ก็เลยถ่ายอีก หลายคนก็เราไปเฮ็ดอิหยังอยู่ย่านี่คือบ่เห็นเนาะ เออคิดฮอดข้อยอยู่บ่ ใส่แว่นตาก่อน นี่เดือน พ่อจ้ะพ่อ พ่อ พอค่ะพอพอโอ้พอค่ะพอค่ะ เดินหน้า เดี๋ยวไปตกใจเด้อ นี่มันคอยที่ผมตกใจ ทำอะไรอยู่ กินข้าวแลงกับหยัง อ่ากินข้าวแลงกับหยังนักดีดีแป้งมันเท่าแม่ อ่าน้ำหนักดีหัวใหญ่ อ่าน้ำน้ำหนักมันดี ละ เทิงใหญ่เทิงยาวมันมันมัน ทำอะไรอยู่ กินข้าวแลงกับหยัง อ่ากินข้าวแลงกับหยัง อ่าติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้ว สีมันล่ะก็สิไปหมกมัน บ้านเฮาค่อยเล่นค่อยกินแต่ว่า ปิดทำไมไม่ต้องปิด
โอ้ยอย่ามันหมดเว้ย
ไม่หมดค่ะอยู่ได้ทั้งคืนค่ะ ไฟ โซลาร์เซลล์ สีบ่หลายมื้อนี้ ประมาณยี่สิบกว่ากระสอบ ทันสมัยหยังก็ได้ แต่ก่อนนี่ไปตักน้ำน้ำทาง ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำเออได้น้ำมันเบิด เปียวมองตีซับไป อึบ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  นี่ลำมันค่อย ตอนนี้กราบได้แล้วนะ สีมันค่ะมันสีมัน เริ่มต้นกันทุกคน เริ่มต้นกันทุกคนที่เราทำงาน มาเริ่มแรกก็เป็นธรรมดา คนมีหนีเด้คนบ่ธรรมดาเด้ มีหนีเด้นี่ คนบ่ธรรมดาเด้คนมีหนีเด้นี่ เอ้ยประมาณ อย่าไม่ไปปิดเครื่อง สีมันสีมันจ้าสีมันจ้า ไม่ได้ยินอะไรนะเสียงดังแล้ว มาเด้อ สีมันเด้อ ขอบคุณเด้อที่ขึ้นฮอด <laughs> เพื่อบ่ขึ้นฮอดล่ะก็แล้วผู้ใดขึ้นฮอดก็ขอบคุณค่ะอยู่ไร่อยู่นาอยู่หอยอยู่สวนคือเก่าแล้วค่อย สีมันล่ะก็สิไปหมกมัน ลำมันงามไม่ได้ลำมัน ลำมันก็ใหญ่อยู่เด้ นี่ลำมัน นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย สีมันเด้อ มาเด้อมาสีมันเด้อ ได้ได้รายปี ได้รายปี ตามเหตุของบริษัทย้อนค่อยมันได้รายเดือนได้ราย แต่ก่อนฟักเอา เดี๋ยวนี้คะแนนเนี่ยแบบสี แต่สมัยแต่ก่อนกับไถหน้าใส่กล้วยไถนั่นล่ะ จากอ่า ขุดแล้ว ก็ต้องเตรียมเตรียมไปปลูกใหม่เนาะ อันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ คน ไปนั่งฟิงไฟบ่ ไปนั่งฟิงไฟกันซั่นมันก็บ่หนาวเนาะ มันอุ้ยมันสิได้ขายนี่ มื้ออื่น บ่ได้ถ่ายทอดสด
โอ้ยจะแม่นพากันม่วนลงมา
มื้อนี้ก็เลย โอกาส ทันสมัยหยังก็ได้ แต่ก่อนนี่ไปตักน้ำน้ำ